กลัวชีหักอะ card holder หรอ เอ้ยเอาดีๆ I Wanna Bangkok ส่งกระเป๋ามาให้นะคะกระเป๋าแบบใดข้างหลังคือรกฉ่ำเลยเพราะกำลังจะเคลียร์เสื้อผ้าย้ายบ้านใหม่ ส่วนใดของกระเป๋าวะเจ๊กลัวชีหักอะโอ้โหเจ๊ อุ้ยแกมันมีซิปตรงนี้เดี๋ยวมันเอาไปทำอะไรนะ card holder หรอ ใส่อะไรนะ แกเป็นดาบ I Wanna Bangkok นะคะ เป็นรถไฟฟ้าไงใส่แบบบัตรแรบบิทตรงนี้ แล้วก็เป็น card holder ที่แบบว่าถือง่าย อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าที่แท้ true มันเอาสองชิ้นนี้ประกอบกันใช่ไหม หนังนุ่มอยู่นะ มัน practical อะ everyday bag อะไรเงินโลโก้ของ I Wanna Bangkok นะ ก็มีช่องข้างหน้าดูข้างในหน่อย อ่า แก อ๋อ มีอีกเหรอแกข้างในช่องเบลอเลย แต่ประเด็นคืออันเนี้ยยังไงนะ อุ๊ย ข้างหลังอะมันจะเป็นแบบช่องแบบนี้เว้ย จริงปะเอาดีๆ เอ้ยเอาดีๆ เอาดีๆ ถ้าคือเครื่องบินน่าจะโดนไล่ปะเป็นอาวุธปะน่ารักอะ ในวันธรรมดา เป็นหมวกแบบกันแดดรอบทิศทางปะนี่ต้องเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ไง กันรังสี ยู วี ไม่ให้หูของเราดำได้ เฮ้ยน่ารักอะเนี่ย น่ารัก น่ารักอะเฮ้ยน่ารักอะ อันนี้น่าจะเป็นอันที่เราสั่งซื้อ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงว้ายอะไรต่างหู เป็นกางเกง feel กางเกงบอลที่ซื้อมานะคะ feel นี้ feel นี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้สั่งเสื้อของคอลเลกชันนี้มาแล้วก็เลยซื้อกางเกงที่แบบ อ๋อมีต่างหูอีกอันนึงนี่นะ จะเป็นต่างหูรูป bubble นะคะ อันนี้คือแบบน่ารักมาก นี่ต่างหูจริงอยู่นี่จ้านี่ เป็นต่างหูแบบโลโก้ของเขานะคะ คือชอบต่างหูที่มันติดหูอะแล้วก็แบบมี detail อะไรแบบเนี้ย น่ารัก always support ค่ะ